แต่ว่าสำหรับวันนี้ก็อยากขอพูดถึงอกอาการของอุปจารสมาธิคำสมาธิประการตั้งใจตั้งใจนึกถึงพระพุทธร,รูปเป็นพุทธานุสติตั้งใจเห็นสีพระพุทธร,รูปเป็นสีเหลืองเป็นกสินเรียบิตกะกะสินตั้งใจรู้ลมให้ใจเข้าออกเรอยนาปานุสติ นี่การตั้งใจก็สุรแล้วแต่กำลังใจจะทรงได้นานหรือไม่นานต่อมาการตั้งใจได้ระยะเวลาเล็กน้อยอย่างภาวนาก็ดีพิจนารณาก็ตามแล้วรู้ลมหายใจเขาออกก็ตามใช้เวลาได้เล็กน้อยจิตก็เคลื่อนไปอย่างนี้ท่านได้ว่าคณิกะสมาธิพอ,อสมาธิมีกำลังสูงขึ้น มีการเอิบอิ่มมีความปลื้มใจมีความเต็มใจไม่อิ่มในเบื่อในการทำอย่างนี้เข้าถึงเขตอุปจาระสมาธิพอถึงอุปจาระสมาธิคือสมาธิเฉียดชาญถ้าตามลักษณะการปฏิบัติเรียกว่าปีติปีติเปรความอิ่มใจเกิดขึ้น การถึงปีตินี่จะมีความเอิบอิ่มใจไม่อยากอิ่มไม่อยากเบือ่อไม่อยากเลิกอยากจะทำเรื่อยๆตั้งใจทำสมาธิมเื่อไรก็ได้เหมือนั้นบางทีทำงานทําการอยู่มือกำลังทํางานใจเริ่มตั้งสมาธิขณะทํางานสมาธิก็ทรงตัวแต่อาจจะอยู่ได้ไม่นานนะักก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าการเข้าสมาธิได้เร็ว การเข้าสมาธินั้นท่าเร็วเท่าไรก็ยิ่งดีอย่างนี้ถือว่าเข้าถึงปีติพอเข้าถึงปีติแล้วขอบันดาท่านพุทธบริษัททุกคนควรจะทราบว่าอาการเขาปีติจริงๆนะมีห้ายอย่างเรื่ออาการเขาปีติที่ก็มีหลายคนที่มีความไม่เข้าใจ พอถึงอาการของปีติเข้าบางคนก็หนักใจบ้างทุกข์ใจบ้างคิดจะเป็นอะไรอยากจะเลิกซะบ้างอยากจะทําให้ใครตัวบ้างความจริงถ้าสมาธิถึงตอนนั้นมันก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าอาการของปีติก็เป็นไม่เหมือนกันทั้งหมดทุกคนบางคนก็สัมผัสอย่างเดียวบ้างบางคนสัมผัสสองอย่างสามอย่างบ้างอาการขอปีติจริงมีห้าอย่างก็มีพวก มีพวกปรัถนาพุทธภูมิเข้าไปถึงขั้นสูงยิงจะผ่านปีติทั้งห้าอย่างอาการเขาปีติอันดับแรกก็คือหนึ่งขนพองสยองเกล้าวในกมายความว่าขณะที่ภาวนาอยู่สักครู่หนึ่งประเดียวหรือประเดี๋ยวเดียวกว็าตามจะมีอาการขนลุกสู่ซาทั้งตัวแต่จิตใจเริ่มไปสุขมากขึ้น อาการอย่างนี้แปลาการก็าปีติตอนที่หนึ่งจะใน้นบรรดาญาโยมและท่านผู้ทักปฏิบัติทุกท่านจะบึงทราบว่าเวลานั้นอาการคนลุกสู้ซราเกิดขึ้นก็ตามแต่ว่าจิตใจจะมีความเป็นสุขมากสมาธิจะทรงตัวมากให้ทราบว่านั่นแปลาการของปีติไม่ใช่าการผีหลอก บางคนก็เข้าใจว่าเบียอาการผิดปกติอยากให้าการนั้นเลิกไปแต่ถ้าว่าถ้าอาการเขาสมาธิยังทรงอยู่ขณะนั้นลาดับนั้นอาการนั้นก็จะปรากฏอยู่เวลาที่จะเรียนสมาธิแต่เมื่อรู้อย่างนี้แล้วก็จงอย่าใจบบาครัาไปบังคับเพราะนั่งปับ๊บอาการอย่างนั้นยังไม่ปรากฏก็คิดอยากจะให้มันปรากฏอันนี้หุฟุ้งซ่านใช้ไม่ได้ ก็จงอย่าสนใจได้มันนอาการจะปรากฏหรือไม่ปรากฏก็ตามเรามีหน้าที่รู้ลมให้ใจเข้าออกมีหน้าที่รู้คำภาวนาก็ตั้งใจจับที่ลมให้ใจเข้าออกจับที่คำภาวนาในขณะที่จิตเข้าถึงปีติตอนนี้เป็นอุปจาระฌานจิตเริ่มเป็นทิพย์ตอนที่จิตเป็นเริ่มเป็นทิพย์ดีอาจจะมีภาพปรากฏ ทางใจแต่ว่าเราคิดว่าเป็นทางตาบางท่านเห็นภาพสีเขียวบ้างสีแดงบ้างสีเหลืองบ้างบางทีก็เห็นภาพเป็นพระพุทธเจ้าลอยมาบ้างพระรูปลอยมาบ้างเห็นเป็นเทวดาบ้างเป็นนางฟ้าบ้างเป็นวิมานบ้างภาพทั้งหมดที่ปรายกฏในพระวจิตเราเริ่มเป็นทิพย์ แตะได้ว่าภาพที่ปรากฏขึ้นนี้จะมาแป๊บเดียวก็หายไปทุกคนยังอย่าสนใจในภาพความจริงที่หายไปในภาพของไม่ได้หายที่หายไปคือกําลังใจเระเห็นภาพเขาเกิดความตกใจจิตสะดุดลดจากสมาธิส่วนนั้นต่ำลงมาก็ไม่สามารถจะเห็นได้ อารมณ์ใจที่ไปทิพย์ก็มีอยู่จุดเดียวเฉพาะอุปจารสมาธิฉะนั้นขอทุกคนมาปลายกรุภภาพอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นจงอย่าสนใจในภาพอาจิตเข้าหันก็มาจับรู้ลมให้ใจเข้าออกภาวนาไปตามเดิมให้สังเกตดูว่าถ้าจิตเรายังทรงตัวระยะนั้นมีสมาธิระยะนั้นภาพจะยังอยู่ ถ้าจิตเซนสมาธิลดต่ำลงมาภาพจะหายไปตอนนี้ก็มีความสำคัญในคนบ้ากับตอนนี้ก็มากถ้าติดในภาพเคยเห็นภาพสวยสดงดงามก็เริ่มติดใจในภาพในตอนวันหลังๆเริ่มปฏิบัติใหม่ตั้งใจนึกอยากจะเห็นภาพมันก็ไม่เห็น ในเมื่อไปเห็นก็มีความยันมันนม่เพียนนั่งนานเข้าปฏิบัตินานเข้าไม่พักไม่พอรอยากเห็นภาพมันก็ไม่เห็นในที่สุดกินไม่ได้นอนไม่หลับเกิดอาการความคลุ่มเป็นโรคประสาทอันนี้ต้องระวังเรามีหน้าที่อย่างเดียวต้องไม่สนใจในภาพให้การอยากในจิตฟุง้งซ่านต้องสังเกตให้ดีว่าภาพที่เราจะบ่งเห็น เป็นในการที่เราไม่ต้องการอะไรเลยเป็นในการที่เราต้องการรู้เฉพาะลมหายใจเข้าออกกับคำภาวนาเมื่อจิตรู้เฉพาะลมหายใจเข้าออกรู้เฉพาะคำภาวนาตัวเวลานั้นจิตก็ว่างจากกิเลสเมื่อจิตว่างจากกิเลสอารมใจก็เริ่มเป็นทิพย์ในเมื่ออารมณ์ใจเริ่มเป็นทิพย์ก็สามารถเห็นภาพที่เป็นทิพย์ได้ยินเสียงที่เป็นทิพย์ได้ตอนนี้ตระววน เน้อาการของปีติที่สองคือ,อน้ำตาไหลปีติขั้นที่สองถ้าพากดกับใครอย่างนี้จะมีน้ำตาไหลเพราะเริ่มทำสมาธิจิตเริ่มเป็นสุขเข้าถึงจุดนี้แล้วน้ำตาจะไหลแต่บางคนมีปีติทรงตัว เมื่อเลิกจากจเจริญสมาธิไปแล้วไปคุยกับใครเข้าจิตเกิดความปลื้มน้ำตาไหลบางคนมารายงานบอกว่าร้องไห้แต่ความจริงไม่ใช่ร้องไห้ร้องไห้นี่เป็นอาการของการเสียใจและดีใจเกินไปเสียใจเกินไปจึงร้องไห้ต่การอย่างนั้นเป็นอาการกึปีติกรรมาฐานคือความอิ่มใจ ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทหลายถ้าอาการอย่างนั้นประปากฏขึ้นมันยันน้ำตาจะไหลก็ปล่อยให้มันไหลไปจืมว่าขณะที่ขนลุกสู้ท่าก็ตาน้ำตาไหลก็ตามเวลานั้นจิตเป็นสุขเพื่อเข้าถึงปีติมาถึงปีติวก็เข้าสุขเป็นอาการใกล้จะถึงฌานตอนนี้อาการที่สของปีติก็มีการโยกโครงร่างกายโยกโครง เวลาเริ่มทำสมาธิพอจิตใจเริ่มจะใช้งานได้พอเริ่มเข้าทุกปีติปีติมีกำลังสูงขึ้นร่างกายจะโยกไปโยกมาโยกขหน้าโยกขงหลังบางทีแล้วยกลงไปหัวกใกล้ๆจะถึงพื้นแต่มันก็ไม่ล้มมันก็เงยไม่ได้เองแล้วโยกซ้ายโยกขวาเป็นตน้นอาการอย่างนี้ก็มีหลายๆคนที่มีความเข้าใจว่าเกิดอาการวิปริต จาวิปริตกับร่างกายอยากจะให้เลิกความจริงไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นในเมื่อขณะใดท้าจิตเข้าทั้งปีติส่วนนี้และจิตมีความเอิบอิ่มจิตมีความสุขเข้าั้งขั้นที่สี่ของปฐมชานกำลังจะเข้าปฐมชานอยู่เป็นความดีก็ไม่ต้องวิตกไม่ต้องกังวลว่าร่างกายไปโยกไปโยกมาโยกมาโยกไปยังไงก็ช่างพองมัน วาการจเจริญกรรมาฐานเราต้องการอย่างเดียวคือจิตเป็นสุขคําว่าจิตเป็นสุขหมายความเวลานั้นกิเลสไม่ยุ่งกับจิตจิตห่างจากกิเลสพอจิตห่างจากกิเลสกังวลมันก็ไม่มีมีลมความสุขร่างกายเป็นไงก็ช่างถ้าปีติก้าวสูงขึ้นไปไอาการโยกทางร่างกายจะไม่มี หรือว,ว่าถ้าจิตลดลงจากปีติส่วนนี้อาการโยกก็จะไม่มีเหมือนกันฉะนั้นถ้ามีอาการโยกไปโยกมาโยกมา,กมา,การ่างกายก็ปล่อยไปตามเรื่องคุมใจไว้ทรงตัวอาการทรงใจคุมใจทรงตัวสังเกตว่าขณะนั้นถ้ายัางมีความเออบ่มอยู่มีความเพิ่มใจแปลงการเขาปีติถ้าเวลานั้นพร้อมๆกับความอิ่นใจเกิดความสุขอย่างยิ่งยอดยิ่ง เป็นความสุขที่เราไม่เคยไม่เคยพบปฏิการก่อนอย่างนั้นเข้าถที่งสุขของกรรมฐา,านในปฐไม่ฉานและต่อไปก็อาการของปีติข้อที่สนี่เรียกว่าวอาเพ่งคาปีติปีติข้อที่สนี่ถ้าตามแบบท่านบอกว่าจะมีการตัวลอยขอโบนอากาศแต่ส่วนที่ปฏิบัติจริงๆจะเต้นฟึงตัง,งคงคลางคล้ายๆกับปลุกพระ บางรายก็มีการยืนขึ้นบ้างทำท่านู้นทำท่านี้บ้างแต่ว่าจิตเป็นสุขจิตมีความเอิบออิ่มจิตมีความสุขมากและบางท่านเหมือนดั่งแล้วพรจิตทรงตัวในด้านนี้ก็ตัวลอยขึ้นบนอาก,กาศถ้าตัวลอยมันก็ลอยสูงแต่กำลังอย่างอย่างวิหารนี่มีเพดานถ้ามันลอยสูงขึ้นไป ศีรษะไปกระทบเพดานมันจะกระทบเบาๆมันก็อย่าลอยกลับมันนั่งที่เดิมตามเดิมมันจะไม่ไปไหนให้การนั่งเรงตูเหมือนเก่าทุกอย่างร่องรอยเดิมจะไม่ลาดในการเต้นเมื่อปลุกพระก็ดีในการตัวลอยเมลาก็ดีเป็นเป็นปีติที่สีเ่เขาเรียกเพลิงขาปีตินถ้าาการเป็นอย่างนี้จิตมันก็เป็นสุขมากขึ้น ขอจงอย่า,อย,า,อ,ยาอย่าคิดว่าอยากจะเลิกจากมันก็ปล่อยมันไปถ้าจิตสูงขึ้นไปก็อาการนี้ก็จะหมดก็ยังงจะเลิกไปต่อไปก็เป็นอาการข้อปีติที่ห้าที่เรียกว่าพระนาปีติอาการปีติที่หนี้อันดับแรกจะมีความรู้สึกว่ามีความสดชื่นเป็นพิเศษ ร่างกายู้สึกว่าร่างกายใหญ่แจะสูงขึ้นหน้าตาจะใหญ่ขึ้นหน้าตาจะใหญ่ใจจะสูงเป็นความรู้สึกนะ้วก็จะมีเหมือนคแค่ลมออกจากร่างกายริ้วริริวริวริวกายจะเบาขึ้นไปทีหน่อยหน่อยหน่อยในที่สุดถ้าถึงที่สุดของการถ่ายกับปีติกองนี้จะมีความรู้สึกว่าร่างกายไม่เหลือเลย ทางร่างกายจะไม่มีความรู้สึกเลยจะมีรู้ความรู้สึกตัวหน้ากับหัวมันโตใหญ่เป็นพิเศษแต่ก็จะมีความสุขอย่างยอดเยี่ยมจิตจะมีความปราบรื้มจิตจมีความสุขมากอาการอย่างนี้แปลการเขาปีติที่ห้าที่เรียกว่าปรนาปีติตอนนี้มาขอบรรดาญาโยงพระธรริษัทรับฟังอีกทับทอกตัวยัครั้งหนึ่งว่าอาการของปีติที่ห้าคืนหนึ่ง ขนพองสยองกล้าวคือขนลุกสู้สาสองน้ำตาไหลาสามร่างกายโยกโครงสี่ตัวลอยขึ้นมือากาศห้าการ,ราสราบสั่นเ็นนั้นว่าปีติทั้งห้าอย่างนี้ก็จะไม่ปรายกว่าแก่ทุกคนทั้งห้าอย่างเว้นไว้แต่ว่าท่านผู้นั้นจะเป็นนักปฏิบัติเพื่อปรารถนาพุทธภูมิ และก็เป็นพุทธภูมิขั้นสูงใกล้บารมีเต็มจะต้องผ่านปีติทั้งห้าอย่างนี้เพราะพุทธภูมิเป็นหลักวิชาครูจำเป็นต้องไปสอนคนอื่นฉะนั้นอะไรจะมีบ้างต้องกระทบหมดเมื่อการทั้งปีติทั้งห้าอย่างได้คุมกำลังใจกำลังใจแบบสบายอย่าสนใจกับอย่างอื่น อย่างนี้ถ้าเข้าถึงปีติจิตก็จะเข้าถึงฌานเป็นของง่ายแล้วใกล้มากพอจิตเข้าถึงปีติคือมีความอิ่มใจสังเกตให้ดีนะหลังจากนั้นไปอารมณ์ก็จะมีความสุขอารมณ์มีความสุขยอดเยี่ยมจุดที่อารมณ์มีความสุขทั้งยอดเยี่ยมจิตก็จะมีการทรงตัวไม่นึกถึงอาการภายนอก นอกจากคำภาวนาหรือลมรู้ลม,ม,มให้ใจเข้าออกหลังจากนั้นจิตจะเข้าสู่ระดับของฌานปฐมฌานถ้าจิตเข้าสู่ระดับของปฐมฌานก็สังเกตได้ว่าหูเราดินเสียงภายนอกทุกอย่างอย่างเวลานี้อย่างนกร้องนอกร้องเราได้ยินคนพูดเราได้ยินเขาร้องรำทำเพลงเราได้ยินแต่ว่าเวลานั้นทั้งหมดระหู ผูได้ยินแต่ใจไม่รำคาญในเสียงอย่างนี้แปลการของมัทธรมชาญาถ์ถ้าห่าบบท่าหรับการแนะนำกรรมฐานทั่วไปก็ยุติแต่เพียงเท่านี้นะ